มันเหมือนสตรีมเมอร์คนอื่นมันจะแบบต้องมีเพลง
ไอ้เหี้ยกูยิงไม่เคยตายแล้วทำไมวะ
มันกะ
ไม่กูเล็งตรงเป้าไปแต่ปืน CSGO แม่งไม่เคยตรงให้กูเลย
ขอให้ฝันเป็นจริง
ไอ้หัวโหย ไอ้เหี้ยนี่พอดเกมเนี่ย
เฮียเล็ก
ไอ้ยังเปิดเพลงแล้วแม่งมาจริงไอ้ยังเปิดเพลงแล้วมาจริง
ได้อะไรวะ
ไอ้แม่งหลุดก่อนการันตีนะสะบัดข่าว
ทำไมอ่ะ
ไอ้คุณรั่วเลยสัสไอ้ยังตั้งแต่ไม่เปิดเพลงไม่ได้ไอ้เปิดเพลงแม่งมาสิ เว้ย
เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นแน่
เฮ้ยเหี้ยการ์ด 50 อันแล้วด้วย ดอกนี้มาแน่
ไอ้คุณหลุดเลย มันเพลงไม่มากูอึ้งเลยไม่ได้
เออที่ เสีย
ฮะ
อะไร แล้วได้อะ
ไอ้มึงมาเฉย 4-2 กูชอบเกมนี้ว่ะ
ตัวเก่าไว้เหรอ